การพ้นทุกข์โดยไม่รู้อริยสัจนั้นเป็นไปไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนผู้ใดผู้หนึ่ง จะพึงกล่าวว่า ฉันไม่ต้องทำพื้นฐานรากฐานในเบื้องล่างของเรือนดอก แต่ฉันจะทำตัวเรือนข้างบนได้ ดังนี้ นี่ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ฉันใด ข้อนี้ ข้อไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ฉันนั้น คือข้อที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันไม่ต้องรู้จักความจริงอันประเสริฐ คือความจริงเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องความดับไม่เหลือของทุกข์ และเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์นั้นดอก แต่ฉันจะทำความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้ โดยถูกต้องดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย และเปรียบเหมือนผู้ใดผู้หนึ่ง จะพึงกล่าวว่า ฉันต้องทำฐานรากของเรือนตอนล่างเสียก่อน จึงจะทำตัวเรือนข้างบนได้ ดังนี้ นี่เป็นฐานะที่จะมีได้ ฉันใด ข้อนี้ก็เป็นฐานะที่จะมีได้ ฉันนั้น คือข้อที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวว่า ฉันครั้นรู้ความจริงอันประเสริฐ คือความจริงเรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องความดับไม่เหลือของทุกข์ และเรื่องทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ นั้นแล้ว จึงจะทำความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้โดยถูกต้อง ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้เถิด